ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะแนะนำนะครับในการเร่งการสุกแก่คุณภาพของทุเรียนจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขุงและชัยพฤกษ์เขาระยาก็คือ โนลังจังกึมบวกกับอันยอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลี สารในส่วนของโนลังจังกึมนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมไทโอนีน และก็มีสตีวิโอไซด์มีคุณสมบัติในการเร่งเนื้อทุเรียนการเข้าสีเหลืองสวยงาม ส่วนทริปโตเฟนบวกแมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างแป้งน้ำตาล ให้ได้คุณภาพเร่งการสุกแก่ของผลเพิ่มความหวานนะครับ มีทั้งเรื่องของสีเรื่องของกลิ่น นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ บริษัทแบล็คแพนเตอร์อะกริเทคและบริษัทบลูฟล็อกอินเตอร์เคมจำกัด
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black Cycanin Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black Cycanin ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษเห็นผลเร็ว แบล็กซีมิโนเป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโนจากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี แบล็กแคลโบ แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอกผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 35%เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บริษัท Bullfrog Interchem กับสารปัจจัยพิเศษในกลุ่มพลังงานกลุ่มกระตุ้นการเจริญเติบโตหรือปุ๋ยราชสีห์เฟอร์ติไลเซอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของธาตุอาหารกลุ่มพลังงานจาก Black Panther Agritech ก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยาส่วนผลิตภัณฑ์จากในส่วนของบริษัท JAM Tech พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองแนวคิดหรือเทคนิคการจัดการที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงการตลาดทุเรียน เราก็จะพูดถึงคุณภาพ แต่ในคำว่าคุณภาพเหล่านั้นก็จะมองในลักษณะของผิวภายนอกรูปทรงน้ำหนัก ความสะอาดการประปาลักษณะสีหนาม ที่สำคัญก็คือคุณภาพเนื้อภายใน แต่ประเด็นวันนี้ที่เราจะคุยกันอาจจะเป็นศัพท์ภาษาที่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวสวนทุเรียนมักจะคุยกันนะครับในเรื่องของทรงผลก็คือปั้นทรงคำว่าปั้นทรงนั้นเราก็พูดกันง่ายๆว่า เราจะต้องมีการวางแผนเพื่อให้ทุเรียนของเรานั้นเข้าไปสู่เป้าหมายคือการตลาด ทีนี้ในการตลาดเองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นบล็อกอุตสาหกรรม เราพยายามทำแล้วมันก็อาจจะออกมาในลักษณะที่ไม่ได้ตามใจทางพี่น้องเกษตรกรเจ้าของสวนหรือผู้จัดการสวน ถ้าเรามองตลาดมันก็จะมีตลาดสมัยก่อนเนี่ยครับเป็นทรง ไต้หวันนะครับเป็นทรงตลาดจีนเป็นทรงอินโดเป็นทรงตลาดภายในประเทศ อันนั้นก็คือการส่งผลสด นอกจากนี้ก็ยังมีอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาด ทุเรียนทอดนั่นหมายความว่าทุเรียนทรงใหญ่ผลโตเนื้อมาก ก็จะเป็นทรงทุเรียนทอด มาต่อมาเราก็มาพัฒนากันมาตั้งแต่สมัยปี พุทธศักราช 2540 ที่ผมเองนั้นมาเริ่มต้นในการทำห้องเย็น ของทางราชการและก็ส่งเสริมไปยังเอกชน เราก็จะเป็นตลาดทุเรียนฟรอเซนหรือตลาดทุเรียนแช่แข็ง อันนี้คือรูปแบบการตลาดซึ่งมันก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างกรณีตลาดแช่แข็งเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของทุเรียนแก่จัดทุเรียนสุกทุเรียนที่มีคุณภาพเนื้อภายใน สุกเต็มที่แล้ว อาจจะมีลักษณะรูปทรงไม่ดีนะครับแต่ผิวภายนอกเนี่ยมันก็ยังมีเงื่อนไขเหมือนกันคือ ก็ค่อนข้างจะสะอาด ถ้าเราจะพูดถึงรูปทรง ในลักษณะของต่อมา อาจจะเป็นทุเรียนตกไซส์ ทุเรียนตกไซส์กับทุเรียนภายในประเทศเนี่ย ก็จะเป็นทุเรียนอันเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ประเด็นก็คือเป็นผลเล็กลูกทรงบิดเบี้ยวอันนี้จะเป็นทุเรียนแกะ ซึ่งเราก็จะขายในเชิงทุเรียนตกไซส์นั่นเอง ประเด็นที่ผมเองนำเสนอนี้ก็อยากจะแสดงให้เห็นแค่ว่า ทุเรียนรูปทรงอะไรทุเรียนอย่างใดนั้นขายได้แน่นอน และยิ่งในปีการผลิตนี้ตัวเลขที่ออกมาจาก นักวิเคราะห์นักสถิติเขาก็บอกว่าปีนี้ด้วยอิทธิพลของความร้อนความแห้งแล้ง ก็ทำให้ทุเรียนผลผลิตหายไปกว่า 50% นะครับสำหรับภาคตะวันออกเราแต่สำหรับผมเองนั้นก็ประเมินแค่ ประมาณ 40% ที่ขาดหายไป ทีนี้เรามาดูในประเด็นว่าในเมื่อเรามีทุเรียนแล้ว คำว่าปั้นทรง เป็นลักษณะของการนำพาขนาดน้ำหนักรูปทรงไปสู่การ เป้าหมายคือการตลาด ทีนี้เราลองมานึกดูครับว่าถ้าในอดีต ทุเรียนผลโตลูกใหญ่หนามเขียวตีนหนามใหญ่ปลายหนามเรียว เราถือว่าเป็นรูปทรงที่ดี ปัจจุบันกลายเป็นว่ารูปแบบนั้นเปลี่ยนไป รูปทรง ก็จะเป็นภูทรงกลม จะเป็นหนามใหญ่หนามเรียว หนามเล็ก เมื่อก่อนเขาเรียกว่าหนามลายไทยปัจจุบันก็คือหนามเล็กเรียวทรงกลมน้ำหนักแค่3กิโลบวกลบคำว่าลบอย่างเช่นคือ2กิโล3 2กิโล4 2กิโล5ไปจนถึง4กิโล1 4กิโล2 4กิโล3อันนี้ถือว่าเป็นน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์เพราะว่าตลาดเขามีความต้องการที่6ผลต่อน้ำหนัก18กิโล เราหารแล้วก็เฉลี่ย3กิโลมันจะมีใหญ่จะมีกลางมีเล็กปนๆกันนะครับอันนี้คือน้ำหนัก ส่วนรูปทรง ก็ถือว่า ตามราคาที่มีการตกลงครับ A B นะครับเป็น A B C ก็คือ4ภูเม็ด5ภูเต็ม นะครับ3ภูเม็ด ส่วนเบอร์ถัดมาก็คือ2ภู2เม็ดก็ประมาณนี้ ก็ยังถือว่าเป็นเบอร์กล่อง แต่ว่าเป็นกล่อง จีนนะครับกับ กล่องกรีนเกตรองแล้วก็เบอร์อินโด ทีนี้ประเด็นอินโดเนี่ยผมก็คงไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าสถิติตัวเลขมันแตกต่างกันปัจจุบันเนี่ยในการทำตลาด ก็จะกลายเป็นลักษณะที่ จีนเป็นหลัก ดังนั้นถ้าเราจะลองมาดูในรายละเอียด คำว่าปั้นทรงก็หมายถึงในลักษณะของการนำพาทุเรียนไปสู่เป้าหมาย เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของผลนั้นพลังงานที่ส่งมา มาจากไหนก็มาจากใบ ผ่านจากใบลงมาตามกิ่งเข้าสู่ก้านผล ก้านผลโต ก้านผลใหญ่ก็เท่ากับทางเดินใหญ่ เมื่อทางเดินใหญ่ การเคลื่อนย้ายพลังงานเข้าสู่ผลเข้าสู่แกนในของผลก็จะได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าก้านผลใหญ่ บางครั้ง มันก็จะทำให้ผลโตเกินไป ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าถ้าในตำแหน่ง ของกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่เปลือกหนา ถ้าเราไว้ในส่วนของทุเรียน เราจำเป็นที่จะต้องไว้หลายผลเพื่อให้การเฉลี่ยก้านของผลนั้นเขามีขนาด อยู่ในระดับปกติ เพราะถ้าก้านใหญ่ผลก็จะโตเกินไปน้ำหนักก็จะเกินกลายเป็นทุเรียนทอด ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในเมื่อท่อที่เดินลงมาคือก้านใหญ่ เราจะสังเกตครับว่าการพัฒนาของผลนั้นจะเริ่มจากด้านบน ลงมาสู่ด้านล่าง ทุเรียนที่ขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารขาดแคลนพลังงาน ด้านบนจะใหญ่ป้าน แล้วก้นก็จะเล็กเรียวลงเป็นด้านบนใหญ่ ก้นแหลม ในส่วนของทุเรียนที่เป็นทรงยาว ก็แสดงว่าน้ำดีอาหารดีการเดินทางเทาะดี โดยเฉพาะน้ำกับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid ก็จะกลายเป็นทรงยาวลงมา ผมลองให้พี่น้องเกษตรกรลองแบมือหงายมือขึ้นนะครับ แล้วท่านก็ลองหุบมือเข้าไป บางคนมือสั้น บางคนมือยาว ถ้ายาว แล้วยาวเรียวลงมา สมัยก่อนนี่ถือว่าดูดีมากนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าโอกาสของทุเรียนลักษณะแบบนี้เนี่ย จะเป็นทุเรียนตกไซส์ส่งออก ตกกล่อง เพราะอะไรน้ำหนักจะเกิน แต่ถ้าเรา ลองแบมือ แล้วหุบมือเข้ามาเป็นในลักษณะที่ ทรงผลงอมือเข้ามานิดนึงคือไม่ยืดออกไปงอมือเข้ามาหงายมือเราจะเห็นครับเป็นทุเรียนทรงเกือบกลม ไม่กลมจริงแต่ก้นก็ยัง มีลักษณะก้นแหลมอยู่นี่คือรูปทรงที่ถือว่าปลอดภัยที่สุด น้ำหนัก และการตลาดแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรา เอามือที่หงายขึ้นมาแล้วกำ ก็จะกลายเป็นทุเรียนทรงกลม ทรงเล็กจะกลายเป็นทุเรียนที่อาจจะเป็นแคระแกน เป็นทุเรียนที่อาจจะตกไซส์ จริงๆแล้ว ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะปั้นทรงได้อีกก็คือทำให้เขาโตขึ้นยาวขึ้น ในหลักการตรงนี้เนี่ยมันจึงมีหลักการสำคัญที่เราจะต้องย้อนเวลากลับไป จำได้นะครับผมนำเรียนแล้วว่าทุเรียนทรงยาว ตั้งแต่ก่อนดอกบานหลังดอกบานท่านให้น้ำมาก ยิ่งในปัจจุบันมีคำแนะนำในโลกของสื่อโซเชียล บอกว่าจากสภาวะความชื้นสัมผัสต่ำอากาศร้อนท่านต้องให้น้ำวันเว้นวันผลที่ออกมาก็คือกลายเป็นทุเรียนทรงยาวผอมและยาว ไม่ใช่ภูลวงนะครับอันนี้คือเป็นกระบวนการที่ได้รับการผสมปกติได้อย่างดีแต่จะกลายเป็นทรงยาว พอมาถึงณวันนี้ โอกาสที่จะกลายเป็นในเรื่องของทุเรียนน้ำหนักเกินก็มีโอกาส เพราะอะไร เพราะติดผลน้อยถ้าเขาติดผลน้อยน้ำหนักก็จะเกิน5กิโลแต่ถ้าเขาติดผลมากก็จะกลายเป็นทุเรียนทรงผอม ไม่ถึงกับกระดูกแต่เป็นทรงผอมยาวเพราะเราไว้ผลมากแต่ทุเรียนทรงยาว ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยชอบครับทุเรียนเหล่านี้จะสุกแก่ไว ดังนั้นในแนวทางปั้นทรงของทุเรียนตรงนี้ เราจึงมีคำแนะนำที่แจ้งไปเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับว่าท่านคงจะต้องเลี้ยงผลไว้ในระดับหนึ่ง อย่าแต่งผลให้ขาด อย่าแต่งให้เหลือน้อย หลังจากนั้น เมื่อเราไว้จำนวนผลเป็นตัวคุม ในเรื่องของคำถามที่ท่านถามว่าต้องถอยน้ำมันถอยอะไรไม่ได้แล้วครับ ถอยน้ำไม่ได้แล้ว เราก็จะปั้นภูกลางหรือปั้นทรงกลาง ในการปั้นทรงกลางนั้นเนี่ยก็คือให้อาหารทั้งทางดินและทางใบ เพื่อที่จะไปเร่งการเจริญเติบโตให้เมล็ดทำงานเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นปัจจัยทางดินเราก็จะเริ่มเร่งปุ๋ยเข้าไป สูตรบำรุงผลท่านเลือกได้ครับท่านอาจจะเป็นสูตรถ้ามันมีการแตกใบอ่อนก็สูตรเสมอถ้าไม่แตกใบอ่อนก็15 5 20 15 9 20 อาหารเสริมก็จะเป็น TK ซอย1 TK ซอย2เซอร์คอน TK ซอย5เราก็จะเพิ่มทางดินเข้าไป น้ำเราก็ให้เป็นปกติ ส่วนที่ผล ที่ใบที่ผลเราอาจจะต้อง ช่วยกระตุ้น ให้เขาเบ่งภูกลางนั่นก็คือการใช้ปุ๋ยอย่างเช่น12 27 23 มีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนซึ่งเรามีทุกบริษัท ท่านอาจจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผสมกันเสร็จแล้วเช่นเซเนกอน 2000 TK Booster Speed Boom อะโทนิกจะเป็นตัวปั้น พลังงานทั้งเป็นกลุ่มพลังงานทั้งอะไรฮอร์โมน NAA เช่นออกซิน ที่เป็นชื่อการค้านะครับของบริษัทโซตัสเราก็จะต้องใส่เข้าไปในอัตราที่เราให้ก็คือ 50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร นี่คือการฉีดไปที่ใบภายในทรงพุ่มและก็ผล ใบก็จะฉีดภายในทรงพุ่มใต้ใบเป็นหลัก คือบำรุงทั้งใบและบำรุงทั้งผลอันนี้เป็นการปั้นทรงเพื่อที่จะให้เกิดการเบ่งภูกลางขึ้นมา ในกรณีที่ทรงยาวนะครับ ส่วนในกรณีนี้ เราก็จะปฏิบัติต่อไป จนกระทั่ง เมื่อผลทุเรียนอายุ 50 วัน หลังจากนั้นเราก็จะ ส่งเสริมการเจริญเติบโตเต็มที่เลยนะครับ ระยะนี้ยังเป็นระยะที่เรายังประคองและก็เบ่งภูกลางไว้ ส่วนในกรณีที่ท่าน มีทรงที่สวยอยู่แล้ว ก็เหมือนกับเราแบมือแต่เราไม่ยืดออกแต่เราหดมือเข้ามา เป็นลักษณะงอมือเข้ามาเราจะเห็นว่าเป็นทรงป้านบน ก้นก็ตรงกลางก็ยังเบ่งก้นก็อาจจะตันบ้างหรือแหลมบ้างเล็กน้อยอันนั้นก็คือเป็นการที่เราได้รูปทรงที่ดีแล้ว เราก็สามารถที่จะบำรุงไปตามภาวะปกติได้ ไม่ต้องไปกังวลกับสภาวะในเรื่องของขนาด เราจะพบว่าทุเรียนเหล่านี้ ประเด็นจะเป็นประเด็นตรงที่ว่า ตั้งแต่ก่อนดอกบาน เราให้น้ำครั้งเดียว ช่วงดอกบานเราก็คุมน้ำหลังดอกบานเราก็คุมน้ำมาอีก2อาทิตย์พอผ่าน2อาทิตย์มาเราก็ยังให้น้ำเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังควบคุมปริมาณน้ำมาจนครบ1เดือน เราจะได้รูปทรงกลม แต่บางครั้งมันก็จะมีไม่ใช่ว่ากลมทั้งหมดนะครับเป็นทรงลักษณะเหมือนกลมแต่ว่าอาจจะมี3ภูเม็ดอาจจะมี4ภูอาจจะ2ภู2เม็ด เดี๋ยวเราก็จะไปแก้ไขกันอีกทีหนึ่งในช่วงผล อายุ50วันขึ้นไปหลังจากดอกบาน ในเรื่องของจำนวนผลนั้น ผมได้อธิบายไว้แล้วว่า ถ้าเป็นทรงยาวเราอาจจะต้องไว้ผลถ่วงจะมี ทรงยาวลูกหนึ่งทรงกลมลูกหนึ่งอยู่ในขั้วเดียวกันก็ต้องเก็บไว้ครับเพราะเอาไว้เป็นตัวถ่วงดุล แต่ถ้าเป็นกรณีทรงกลมเช่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดีดหรือตัดแต่ง ในสาระเมื่อวานนี้เอาลูกบิดลูกเบี้ยวลูกงอลูกน้องออกไปได้ แต่เราก็ยังต้องเหลือจำนวนผลไว้เป็น3เท่าเช่นกิ่งนี้เราจะไว้3ผลเราก็ต้องไว้อย่างน้อย9ผลเพื่อให้เกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันภายในตัวเองและเป็นตัวถ่วงดุลเพื่อป้องกันสภาวะใบอ่อน เราไม่มีการแต่งขาดนะครับ กรณีที่ท่านจะแต่งขาด ย้ำว่า ท่านต้องเข้าใจแล้วว่าหรือท่านต้องสามารถมีความสามารถในการคุมใบได้ เพราะผลระยะนี้เนี่ย 30-40 วันเป็นระยะอันตรายมากถ้าท่านแต่งขาด เช่นต้นนี้เราจะไว้50เราก็ตัดไปเหลือ50โอกาสที่ทุเรียนเหล่านี้จะไปอยู่ที่พื้นดินมีสูงมากเพราะเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนยิ่งตอนนี้อากาศก็เอื้ออำนวยอยู่ ดังนั้นในทุเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเราได้พื้นทรงดีแล้ว ไม่ยาว แต่อาจจะลักษณะบางทีหนามอาจจะแดงบ้าง ลักษณะผิวอาจจะไม่สวยสดใสบ้างไม่เป็นไรครับตรงนี้เราตกแต่งได้ นอกจากการปั้นทรงเราก็ยังตกแต่งผิว เพียงแต่ว่าในระยะนี้ เราก็ให้น้ำให้อาหารในระดับที่ปกติ พอดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปได้ เราจะไปเร่งเต็มที่ก็ต่อเมื่อหลังจากผลทุเรียนผ่าน50วันไป พอผ่าน50วันไปเนี่ยน้ำจากเว้น2ท่านอาจจะเป็นวันเว้นวัน ปุ๋ยที่เคยให้ครั้งละ1กิโลกรัมหรือครึ่งกิโลกรัม ในแต่ละช่วงของการให้น้ำท่านอาจจะเติมเข้าไปอีก2ขีด3ขีดตามขนาดทรงพุ่มเช่นให้น้ำ2งวดเติมปุ๋ยครั้งหนึ่งหว่านในระดับการให้น้ำเพราะว่าปุ๋ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยที่ละลายเร็ว ผมเรียนนะครับว่าเรื่องนี้เรามีงานศึกษาและก็ทดสอบและก็ติดตามผลมาหลายปีก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่ว่าถ้าท่านแบกภาระผลทุเรียนไว้มากท่านใส่ปุ๋ยครึ่งกิโลท่านอาจจะต้องเติม ทีละ2ขีด3ขีดพร้อมกับการให้น้ำ คือหว่านไปแล้วก็ให้น้ำอย่างนี้ท่านจะได้ประโยชน์สูงสุด ตรงนี้เราต้องเติมไปจนกระทั่งถึง90วัน หลังดอกบาน แสดงว่า1เดือน ถูกต้องครับภายใน1เดือนเนี่ยเราอาจจะเติมปุ๋ยสัก2ครั้งก็ได้ ส่วนในด้านของสิ่งที่เป็นตัวที่ได้อธิบายมาแล้วว่าเราจะต้องเพิ่มสี การเพิ่มสีนั้นสีของเนื้อทุเรียน มาจากธาตุอาหารคือแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนแล้วก็กำมะถัน มีอยู่ในไหนอยู่ในอาหารเสริมรูปเม็ด นะครับมีอยู่ในอาหารเสริมของทีมเกษตร TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 TK ซอย 6 เซอร์คอน TK พัดประมาณนี้ ในด้านของทางใบก็จะเติมทางใบ ในกลุ่มของธาตุอาหารรวม นี่เป็นประเด็นที่เราจะต้องเติมสีเข้าไปให้กับเนื้อ เติมเนื้อให้ใหญ่ให้เยอะก็ต้องมาจากไนโตรเจน ถามว่าทำไมในปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยสูตร 15 5 20 15 9 20 จึงเป็นที่นิยม คือเดิมนั้นเราจะใช้ไนโตรเจนอยู่ที่ประมาณ 12 12 12 17 แต่ปัจจุบันเนี่ยไนโตรเจนในดินมันขาดหายไปเยอะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมไนโตรเจนเข้าไปบางครั้ง ถ้าเกิดทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วผลยังอยู่ในระยะที่กำลังเบ่งเราก็ต้องเปลี่ยนสูตรมาเป็นการใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ บวกกับยูเรียลงไปอีก2ขีด3ขีดตามขนาดทรงพุ่มเพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้เนื้อเขามากขึ้น เพิ่มเนื้อเพิ่มสีไปในเวลาเดียวกันสำหรับกลุ่มที่ต้องการที่จะ เร่งทั้งการเก็บเกี่ยวแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะวางแผนใหม่ คือ เป็นผลทุเรียนรุ่นหลังซึ่งอาจจะขาดตลาด เราก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไป ทำขนาดนั้นเราก็ปั้นทรงไปก่อนครับใส่ไนโตรเจนราดอาหารทางดินพ่นทางใบพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง ตัวที่จะไปช่วยในลักษณะเจาะผลก็คือต้องพ่นที่ใบ แต่ถ้าในกรณีที่ผิวของใบโทษนะครับของผิวของหนามเนี่ยไม่สดใสท่านต้องการให้หนามสดใสเราก็ยังมีวิธีการพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรงนะครับมียูเรีย 3 ขีดชนิดพ่นหรือครึ่งกิโลกรัมมีซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตมีในกลุ่มพลังงานน้ำตาลทางด่วนน้ำตาลทางด่วนเนี่ยปัจจุบันมีมากมาย หลายท่านบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวมันเป็นเชื้อราพี่น้องเกษตรกรครับ ระหว่างการที่ได้ประโยชน์จากปัจจัยกับการระวังเชื้อราเชื้อรามันจะเอาอะไรมาเกิดครับในช่วงนี้เพราะเราพ่นแค่ไม่กี่ครั้งเราพ่นน้อยอากาศก็แห้ง การที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องตกค้างและก็พ่นกันนานหลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตัดประเด็นตรงนี้ถ้ากลัวนักเราก็ใส่ สารกำจัดเชื้อราเข้าไปเราจะได้อะไรได้หนามได้สีผิวที่สดใสขึ้นมา นี่คือการปั้นทรงปั้นผิว ไม่ใช่แค่นี้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะดำเนินการต่อในลักษณะของ การตลาด ในเรื่องของระยะเวลาการเก็บเกี่ยว ในเมื่อเราทราบว่าช่วงต่อไปนี้ ทุเรียนขาดตลาดราคาก็ต้องแพง เพราะฉะนั้นเราก็ ปั้น น้ำหนักไปก่อน ปั้นทรงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปเร่งสีเร่งเนื้อเร่งการสุกแก่ในระยะหลัง สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ